สวัสดีชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎครับหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะครับถึง สิบหก สิงหาคมครับคลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎประจำช่วงเดือนตุลาคม สองห้าหกหก นะครับแล้วก็ขออภัยสำหรับความล่าช้านะเพราะว่าตอนนี้นะครับน้ำมาล้อมบ้านแล้วนะครับเนื่องจากบ้านอยู่ในพื้นที่รับน้ำทุ่งรับน้ำเนาะก็ขออภัยที่จะต้องเสียเวลาไปก่อนหน้านี้ด้วยนะครับทำคลิปให้ช้าทำให้เวลาทำคลิปช้าเลื่อนมาถึงช่วงเวลานี้นะครับแต่ก็มาดูกันครับว่า สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะตรงกับ บางท่านบ้างไหมนะเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับกับสิบเรือนชะตาของชาวราศีกรกฎครับ ประจำเดือน ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะชะตาของคุณจะเป็นยังไงนะ ถ้าเกิดว่าท่านใดไม่ตรงนะครับไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสเนาะเพราะว่านี่คือการดูดวงโดยรวมนะครับ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับบางท่านก็ได้นะครับ สำหรับชาวราศีกรกฎนะครับในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับตัวคุณเองเหมือนได้ริเริ่มอะไรใหม่ๆสักอย่างหนึ่งหรือว่าอาจจะเกิด ความสำเร็จ อย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นในชีวิตของชาวราศีกรกฎนะครับที่พูดอย่างนี้เพราะว่าหนึ่งไม้เท้านะครับปรากฏขึ้นมานะครับมันจะโกหกไม่ได้เลยว่าจะต้องมีเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เป็นการเริ่มงานเริ่มกิจการใหม่หรือว่ามีแนวทางการ เริ่มอาชีพใหม่ๆนะครับหรือว่าความสำเร็จในเรื่องของการงานเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าตำแหน่งของกรรมการงานครับหกไม้เท้าขึ้นมานั่นหมายความว่าการงานของคุณมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมนี้สำหรับชาวราศีกรกฎนะครับแล้วที่สำคัญก็คือนอกจากเรื่องของการงานตรงนี้นะครับในเรื่องของ พันธุนะครับบ้านรถที่ทำงานนะครับ ตัวของชาวราศีกรกฎเองนะครับมีเกณฑ์ที่จะ ถ้าเป็น เรื่องของที่ทำงานโดยตรงเนี่ยตัวของชาวราศีกรกฎเนี่ยเหมือนกับว่าได้มีผู้ใหญ่นะครับในที่ทำงานเนี่ยแนะแนวหรือว่าให้คำชี้นำคำปรึกษานะครับนั่นก็เลยเป็นสิ่งที่ดีสำหรับชาวราศีกรกฎในเรื่องเกี่ยวกับการงานนะครับหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของสถานที่ทำงานบรรยากาศในการทำงานภายในเดือนตุลาคมนี้นะครับทีนี้มาในเรื่องของท่านที่ทำกิจการส่วนตัวนะ ปุตตะนะครับลูกน้องบริวารหรือหุ้นส่วนนะครับ The Lover ขึ้นมาตรงนี้นั่นหมายความว่าลูกน้องบริวารหุ้นส่วนหรือแม้แต่เด็กๆนะครับ ลูกหลานที่คุณดูแลอยู่นะครับเดือนนี้นะครับ จะให้ความร่วมมือดีถ้าเกี่ยวกับเรื่องการงานนะครับ หุ้นส่วนลูกน้องบริวารช่วยเราในการจัดการบริหารเกี่ยวกับธุรกิจหรือกิจการที่คุณทำอยู่ได้เป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจการขนาดเล็กขนาดใหญ่ได้ทั้งนั้นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ ไม่ได้มีลูกน้องนะครับแต่ว่ามีลักษณะของอ่าเพื่อนร่วมงานอ่าไม่ใช่มีลูกไม่ได้มีลูกน้องนะครับแต่มีลักษณะของเพื่อนร่วมงานที่อยู่ วัยใกล้เคียงกันนะครับก็เรียกว่ามีการช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีหรือว่าคนที่อยู่ในตำแหน่ง เดียวกันนะครับให้ความช่วยเหลือหรือว่าเอื้อเฟื้อแบ่งเบางานกันได้ดีนะครับทีนี้ พอเรามาดูตรงเรื่องอื่นกันบ้างสุภะนะครับสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นเดือนนี้นะครับมีวันหยุดนะครับลองวีคเอนด์สองช่วงเนาะหลายๆท่านชาวราศีกรกฎนะครับพูดตรงๆเนื้อหน้าไพ่ขึ้นมาแบบนี้โกหกกันไม่ได้ว่าจะต้องมีการเดินทางกันเกิดขึ้นนะครับสำหรับบางท่านนะเพราะนี่คือการดูดวงโดยรวมนะซึ่งการเดินทางนี้นะครับจะทำให้เกิดความสบายใจได้ไปพักผ่อนผ่อนคลายนะครับแล้วก็ทำให้คุณรู้สึก มีความสบายอกสบายใจมากขึ้นจาก ในช่วงที่ทำงานหรือว่าช่วงที่ตึงเครียดในช่วงที่ผ่านมานะครับทีนี้ขออนุญาตเปิดลาภะก่อนเนาะ หน้าไพ่ของเดือนนี้นะครับค่อนข้างดีเลย ลาภะนะครับท่านใดที่กลับบ้านนะครับบางคนอาจจะไปเยี่ยมแม่เนาะ หรือว่าอาจจะมีโอกาสนะครับที่จะได้ไปพบเจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะให้คำแนะนำดีๆกับคุณหรือบางคนนะครับอาจจะไป ปรึกษานะครับกับผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านที่ เกี่ยวกับเรื่องที่คุณต้องการจะทำนะครับลงทุนอันใด อย่างใดอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยใช้คำนี้ก็แล้วกันเนาะลงทุนอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยซึ่ง ผู้ใหญ่ท่านนี้โดยเฉพาะคุณแม่หรือว่าคุณป้าคุณน้าที่เป็นผู้หญิงนะครับอาจจะสนใจนะครับในการที่ เหมือนกับว่าสนับสนุนเงินทุนให้คุณก็ได้นะครับสำหรับบางท่านนะอันนี้เป็นลาภะนะครับทีนี้ย้อนกลับมาในตำแหน่งของอริรบกวนจิตใจอริรบกวนจิตใจนะครับเดอะสตาร์ขึ้นมาตรงนี้นั่นหมายความว่าสิ่งที่คุณกังวลมาตลอดว่าตัวคุณเองจะดูไม่ดีในสายตาคนอื่นหรือเปล่านะครับเดือนนี้คุณจะดูดีและโดดเด่นมากนะครับจนบางคนอาจจะอิจฉาคุณก็ได้นะครับสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับแล้วก็ในเรื่องของ เพื่อนคนแวดล้อมนะครับ ก็สหัชชะตรงนี้ดีเพราะเป็น Empress ขึ้นมานั่นหมายความว่าทุกคนนะครับที่เป็นคนแวดล้อมในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะ ให้นะครับ คำปรึกษาหรือว่าความคิดดีๆกับคุณในช่วงเดือนนี้นะครับสามารถพึ่งพาอาศัยได้นะครับสำหรับคนใกล้ชิดนะครับแล้วก็ในตำแหน่งของปัตตานีคู่ครองซึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปทำนายความรักออกมาให้นะครับแต่อันนี้ดูกันคร่าวๆก่อนเนาะมีเก้าถ้วยขึ้นมาครับนั่นหมายความว่าคู่ครองของคุณณเวลานี้เขาอาจจะเป็นคนที่ดูลุคค่อนข้างเจ้าชู้นะครับหรือบางท่านอาจจะได้คบกับ พี่น้องที่ เขา เป็น แอล จี บี ที คิว นะครับเรียกว่าเลือกที่จะเป็นตาม ใจหัวใจของตัวเองนะครับก็บางท่านอาจจะได้เจอหรือคบหากับ พี่ๆน้องๆที่เป็น แอล จี บี ที คิว นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงโดยตรงคนคนนี้ค่อนข้างถ้าเกิดว่าเพิ่งจะรู้จักกันค่อนข้างเจ้าชู้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแฟนกันแล้วให้ เหมือนกับว่าเขาจะมีเรื่องบางอย่างนะครับที่ เหมือนเขาไปบริหารเสน่ห์ไว้แล้วเขาอาจจะไม่ได้บอกคุณนะครับแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นที่ จะมีเรื่องให้ต้องกังวลใจนะซึ่งตรงนี้ผมพูดไว้คร่าวๆนะครับแต่ว่าต้องไปดูกันจริงๆในคลิปทำนายดวงความรักที่จะตามออกมานะครับหลังจากที่คลิปนี้ออกอากาศไปสักพักหนึ่งนะครับเรียกว่าอาจจะเป็นภายในวันเดียวกันหรือว่าภายในวันถัดไปนะครับเพราะว่า ตอนนี้ก็เรียกว่ามี เรื่องของ ฝนฟ้าอากาศนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้บางครั้งการที่อัปโหลดบางครั้งมันก็จะไม่สะดวกต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยทีนี้มาเรือนชะตาสุดท้ายครับเรือนมรณะโรคภัย ตัวคุณเองนะครับจริงๆแล้วคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ให้คุณระวังในเรื่องของ อารมณ์นะครับคำพูดหรือบางครั้งความมั่นใจความตรงความแรงของตัวเองนะครับต้องระวังไม่ให้มันมีมากเกินไปไม่งั้นอาจจะสร้างปัญหาให้เราได้นะครับในการที่มีขึ้นมาเตือนตรงนี้สุขภาพจริงๆแล้วก็ถือว่าแข็งแรงดีครับแต่ว่าให้ระวังในเรื่องของอารมณ์ที่เราจะไปปะทะกับใครดีที่สุดนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎครับในช่วงของเดือน ตุลาคมนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างนึงอีกเรือนนึงนะครับที่ดูแล้วว่าเหมือนจะพูดไปแล้วแต่จริงๆแล้วยังไม่ได้พูดนะครับเกือบพลาดไปเหมือนกันนะนั่นก็คือเรือนของกระดุมพระครับ เรือนกระดุมพระหรือเรือนกระเป๋าสตางค์ครับคุณจะเริ่มนะครับโดยเฉพาะยิ่งคนที่เริ่มทำกิจการส่วนตัวหรือเริ่มอาชีพที่สองนะครับหรือบางคนอาจจะออกจากงานมาแล้วก็มาขายของไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ออฟไลน์มีหน้าร้านหรือไม่มีหน้าร้านนะครับคุณจะเริ่มได้เงินกลับเข้ามาจากที่คุณลงทุนลงแรงหรือว่าซื้อสินค้าแบบจับ ซื้อมาขายไปนะครับคุณจะเริ่มได้เงินกลับเข้ามานะครับเริ่มสัมผัสได้ว่ามันมีความเป็นกอบเป็นกำนะครับเกิดขึ้นในเรื่องของเรือนกระเป๋าสตางค์แต่ถ้าเกิดว่า ท่านใดทำงานองค์กรทำงานประจำนะครับเป็นพนักงานที่ของภาครัฐหรือเอกชนก็ตามนะครับในเดือนนี้คุณค่อนข้างจะเก็บเงินได้นะครับแล้วก็ถึงแม้จะมีรายจ่ายเข้ามาหรือเกี่ยวข้องกับการเดินทางเข้ามาตัวคุณเองก็ยังมีเงินพอที่จะเหลือเก็บอยู่นะครับถือว่าเป็นเดือนที่การเงินของคุณดีและไม่สะดุดติดขัดนะครับบางคนนะครับเอาเงินไปใช้กับการลงทุนในการเรียนหรือศึกษาลงคอร์สเพิ่มเติมเพื่อหาความรู้เฉพาะทางที่ตัวเองชอบอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้นะครับสำหรับชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎนะครับสำหรับคลิปนี้ของชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎนะครับท่านใดผ่านมาเจอผมเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับท่านใดกดติดตามแล้วฝากกดไลค์หรือกดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอในครั้งต่อๆไปนะครับแล้วก็ท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวด้วยกันนะผมให้รายละเอียด ทั้ง ไลน์ ไอ ดี ที่ใช้ติดต่อนะครับแล้วก็ แพ็กเกจการทำนายนะครับไว้ในช่องคำบรรยายใต้คลิปนี้นะครับหรือว่าถ้าท่านใดดูในโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตนะครับไม่ว่าจะเป็น iPad หรือว่าเป็นของยี่ห้อใดก็ตามเนาะถ้ามันไม่ขึ้นช่องคำบรรยายขึ้นมานะครับใต้ชื่อคลิปนะครับถ้ามีปุ่มเพิ่มเติมที่เขียนว่าเพิ่มเติมโผล่ขึ้นมานะครับกดเข้าไปดูตรงนั้นครับคุณจะเห็นรายละเอียดที่ผมให้ทั้งเรื่องของการช่องทางทางการติดต่อครับแล้วก็แพ็กเกจทั้งหมดเลยนะให้ไว้ตรงนั้นนะครับสำหรับการทำนายด้วยไพ่ทาโร่แต่งานบริการอื่นๆนะครับเช่นเรื่องเกี่ยวกับ เลขศาสตร์การพยากรณ์หรือว่าเกี่ยวกับการตั้งทักษะทำนายดวงชะตาส่วนตัวก็ อยากให้ทักมาสอบถามกันนะครับจะดีกว่าจะละเอียดมากกว่านะครับสำหรับคลิปนี้ของชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎจะต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีวันที่ดีสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ